สวัสดีค่ะแฟนเพจนะคะจาก Facebook Fanpage ออู๋ครูจีนและแฟนๆจากช่อง YouTube Channel เรียนจีนกับออูสำหรับคลิปวิดีโอสื่อการเรียนในวันนี้นะคะจะมีชื่อชุดว่าภาษาจีนวันละคำเป็นการคัดเอานะคะภาษาจีนที่มีความสำคัญพร้อมทั้งเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมานำเสนอโดยคำศัพท์ในวันนี้ก็คือคำคำนี้เราจะออกเสียงว่าว่าโฝเจียว่าโฝเฉียความหมายคือวันมาฆบูชาถูกต้องค่ะวันนี้ก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะเดือนสามคำว่ามาฆะหมายถึงเดือนสามนะคะก็คือตรงกับวันมาฆบูชานั่นเองจะเห็นว่าครูมีอักษรจีนอยู่สองลักษณะนะคะอักษรทางด้านขวามือนะคะเราเรียกว่านะคะฝานถิซื่อเจิ้งถิซื่อเป็นอักษรจีนตัวเต็มค่ะที่มีใช้อยู่ที่นะคะไต้หวันแล้วก็สิงคโปร์บางรวมทั้งบางประเทศนะคะและก็สถานศึกษาในบ้านเรานะคะบางแห่งก็ยังคงใช้ตัวเต็มอยู่นะคะแล้วก็หนังสือพิมพ์ด้วยส่วนทางด้านซ้ายมือนะคะเป็นอักษรจีนตัวย่อนะคะมีใช้ในจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะคำว่านะคะว่านฝอเสียหรือวันมาฆบูชาก็มีเกร็ดเล็กๆนะคะที่อยากจะนำเสนอนั่นก็คือวันนี้จะมีความพิเศษอยู่สองลักษณะลักษณะแรกนะคะนั่นก็คือเป็นวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโอวาทปาฏิโมกข์หรือคำสอนนะคะที่ ถือเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาประการที่สองนะคะนั่นก็คือเป็นวันที่เรียกว่าวันจตุรงคสันนิบาตก็คือจตุหมายถึงสี่ค่ะมีความนะคะพร้อมสมบูรณ์อยู่สี่ประการนะคะประการแรกก็คือเป็นวันที่พระสงฆ์นะคะจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายที่โบราณสถานวัดเวฬุวันมหาวิหารนะคะอยู่ที่เมืองราชคฤห์นะคะรัฐพิหารประเทศอินเดียค่ะประการที่สองนะคะนั่นก็คือ พระสงฆ์ทั้งนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นอุปสมบทโดยพระพุทธเจ้าประการที่สามนะคะพระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์และประการสุดท้ายประการที่สี่นะคะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงค่ะเสวยมาฆฤกษ์นะคะและนี่ก็คือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆที่ครูนำมาฝากนะคะสำหรับว่านโฝเสียหรือวันมาฆบูชานั่นเองมาดูกันต่อนะคะว่าครั้งหน้าครูจะมีคำศัพท์ใดที่น่าสนใจมานำเสนอนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่องทางของ Facebook Fanpage ออู๋ครูจีน แล้วอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งได้ที่ช่องทางของ YouTube Channel เรียนจีนกับออูเพื่อรับความรู้สาระดีๆที่จะมีมาอย่างต่อเนื่องนะคะ今天的课就结束了，谢谢大家，再见。ขอบคุณมากนะคะทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ